สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่325นะครับ325นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ084นะครับ903 7676นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับสมเด็จเก่านะครับหมายเลข1ครับ สมเด็จเก่าหมายเลข1นะครับสภาพสวยนะครับ คมลึกนะครับ ต่อไปหมายเลข2ครับเป็นสมเด็จ วัดเกตชัยโยครับ สมเด็จเกตชัยโยนะครับหมายเลข2ครับ ต่อไปหมายเลข3ครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับวัดพระปางเหลืองนะครับ หลวงพ่อกล้วยปลุกเสกนะครับปี1กว่านะครับ สมเด็จวัดพระปางเหลืองนะครับเนื้อดินนะครับหลวงพ่อกล้วยปลุกเสกนะครับ หมายเลข3นะครับ ต่อไปหมายเลข4นะครับเป็น จอบหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับหมายเลข4นะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ สภาพสวยนะครับหมายเลข4นะครับ ต่อไปหมายเลข5นะครับเป็น หลวงปู่ขาวนะครับวัดถ้ำกองเพลนะครับ หมายเลข5ครับ ปี1ปี11นะครับ หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับปี11หมายเลข5ครับ หมายเลข6นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หนูนะครับรุ่นพิเศษนะครับ ผิวหิ้งนะครับเนี่ยเปื้อนๆนะครับ ราชบุรีนะครับ เหรียญหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมนะครับหลังเป็นหนุมานนะครับ อายุ90 ปีนะครับเนี่ย หมายเลข7นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข7นะครับ ต่อไปหมายเลข8นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับหมายเลข8นะครับ สภาพสวยนะหมายเลข8นะครับ พี่ออกทองทองนะครับ หมายเลข9นะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ เหรียญปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะเป็นยอดขุนพลนะครับ เป็นพระกุนะครับทางเหนือนะครับเนี่ยครับ ยอดขุนพลเนื้อดินนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ เลี่ยมเก่าครับ หมายเลข11ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อนนะครับ ปี08นะครับ หมายเลข12ครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ลมดำปี รุ่นหนึ่งนะครับ เป็นกีบบัวรุ่นหนึ่งนะครับ วัดช้างให้นะครับ หมายเลข13นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไซวัดช่องลมนะครับ3เหรียญหล่อหลวงพ่อไซวัดช่องลมนะครับ14นะครับ เป็นสังฆจายหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข14นะครับ15นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับ เหรียญหลวงพ่อทบปี18นะครับ หมายเลข15ครับ 16นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคำวัดโพเตี้ยนะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อคำวัดโพเตี้ยหมายเลข16นะครับ17นะครับเป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับ เสือหลวงพ่อวงนะครับหมายเลข17นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ หมายเลข18นะครับเป็นแหวกม่านหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ แหวกม่านหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดครับหมายเลข18นะครับ หมายเลข19นะครับ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะครับ เป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะหมายเลข19นะครับ20ก็เหมือนกันนะครับเป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะครับ พุทโธน้อยนะครับ หมายเลข21นะครับเป็นพระชัยพระครูสอนวัดมักกะสันครับหมายเลข21นะครับ22นะครับเป็นพระชัย หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ พระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ โลหะอมเขียวอมแดงเลยครับ23นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับครึ่งซีกนะครับรอครึ่งซีกหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ24เป็นซุ้มกอไม่มีกระหนกนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับซุ้มกอพิมพ์ไม่มีกระหนกนะครับ หมายเลข25นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อคูณนะครับ ตอก2โค้ดนะครับปี36นะครับ ปี36นะครับ 26นะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับเขตอุดมศักดิ์นะครับ ปี19นะครับชุมพรนะครับ กรมหลวงชุมพรนะครับปี19นะครับออกที่ชุมพรนะครับ27ครับเป็นซุ้มกอเลี่ยมเก่านะครับ ซุ้มกอพร้อมเลี่ยมเลยครับ ซุ้มกอพร้อมเลี่ยมนะครับ28นะครับเป็นหลวงพ่อแนมนะครับ นี่ครับ ปิดตาเงินล้านหลวงพ่อแนมรุ่นหนึ่งครับ หลวงพ่อแนมวัดเขานอนะครับ เป็นปิดตาเรานะครับ มีต่อโค้ดนะครับ กล่องเดิมเลยนะครับ29เป็นชูชกหลวงพ่อสาครนะครับ ชูชกหลวงพ่อสาครนะครับ ชูชกหลวงพ่อสาครวัดหนองกับนะครับมีต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดที่ย่ามนะครับ นี่ก็กล่องเดิมนะครับ30นะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะปี30นะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับลมดำนะครับปี30นะครับ กล่องเดิมเลยนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับสนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ084 903 7676นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆครับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ